ทำหมูเแดดเดียวไปกันเลย
โอเคนะฮะ วันนี้ก็ ทำหมูแดดเดียวกันครับ
ครับผมก็จะค่อยๆหั่นเนื้อหมูนะครับ
ผมก็จะหั่นแบบบางๆนะครับ เพราะว่าจะตากแดดแค่ชั่วโมงกว่าๆครับผมเรียบร้อย แล้วก็เราไปเตรียมเครื่องปรุงกันเลยครับ เม็ดผักชีนะครับ
แล้วเราก็ไปผสมเครื่องปรุงกันเลย นี่ก็เอาโรยไปเลยนะฮะ ครับน้ำมันหอยนะครับ
ก็พี่ใหญ่ชูนะฮะ ใส่หลายแซ่บหลายครับอันนี้ ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ ครับเราก็จะเตรียมพวกเครื่องปรุงนะฮะ ก็จะมีเมล็ดผักชีนะครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย แล้วก็ผงชูรสนะครับ ใส่หลายก็แซ่บหลายหน่อยนะครับ ก็จะหมักไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ทำกับข้าวทานกันเลย โอเคครับผมเราก็ได้เนื้อหมักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาไปตากแดดกันเลยสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ก็จะดู ไม่แห้งมากเกินไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปตากกันเลย
ที่ห้องก็ไม่ได้มีตะแกรงนะครับ ก็เลยใช้เป็นถาดทึบเอา แต่ก็จะต้องมากลับด้านมันบ้างนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่แห้งนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่เอาไปตากสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับผม และแล้วผมก็ได้สั่งอุปกรณ์มาอีกแล้วนะครับผม เป็นตัวติด อ่า ตัวจับกล้องนะครับ แล้วก็ตัวจับ GoPro นะฮะ
Wow.
อันนี้ก็แกะให้ดูเลย จะเป็นสายรัดแบบสี่มุมนะครับ ก็จากที่ลองดูละ คิดว่าน่าจะสามารถเอาไปสร้างสรรค์ วิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะ ฝากติดตามชมด้วยนะครับผม ตัวสินค้าที่ได้มาก็จะมี ตัวรัดนะครับ สี่มุม บริเวณ หน้าอกนะครับ แล้วก็มีตัวจับโทรศัพท์ แล้วมีอะไรมาให้อีก สองสามชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองประกอบเลยนะฮะ ครับและแล้วก็ สองสาม ชั่วโมงผ่านไปนะครับ ก็ได้ เนื้อมาแล้วนะฮะ เราก็เอาไว้ทำกับข้าวหรือว่าเป็นกับแกล้มก็ได้เหมือนกันนะครับ
Wow.
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ